สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับบริษัท ของผมนะครับว่าทำอะไรนะครับ product ที่ผมทำก็คือทำ packaging นะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นในรูปนี้นะครับเป็น packaging ของลูกค้าของบริษัทหนึ่งนะครับซึ่ง จะมีวิธีการขั้นตอนนั้นทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ Packaging ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามชั้นนะครับชั้นบนเปิดได้ชั้นสองชั้นสามก็เปิดได้นะครับ อันดับแรกเราก็มาขึ้นโครงกันก่อนเลยนะครับซึ่งโครงสร้างเนี่ยเราจะขึ้นฐานแล้วก็แผงเสาข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งฐานชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำชั้นนะครับชั้นสองชั้นสามแล้วก็ฝาปิดนะครับซึ่งจะเป็นเบสของ ตัวชั้นแต่ละชั้นนะครับเพื่อที่จะใส่จิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ทำกอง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 ไว้ก่อนนะครับ ทำให้เสร็จเลยนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการประกอบนะครับ เราใช้กระบวนการเชื่อมโดยใช้ตู้มิกนะครับหรือเขาเรียกว่า ซี โอ ทู นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือ อะไหล่นะครับเป็นราง โฟกไกนะครับหรือรางเสียบงาโฟกลิฟต์นั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงแผ่นพื้นแผ่น แผ่นล่างสุดเลยนะครับเพื่อกันฝุ่นกัน ฝนนะครับ ช่างก็จะมีทำการวัด ใส่ระยะจิกอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่แป้นล้อแล้วก็ใส่โฟกไกนะครับ จับมันตีลังกาเราจะได้ใส่ให้มันง่ายๆนะครับแน่ง่ายไหม หลังจากนั้นเราก็เอาอะไหล่เล็กๆน้อยๆนะครับมาเชื่อมประกอบใส่นะครับที่เราเตรียมไว้เราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับชั้นเราก็จะเก็บงานโดยการเจียเรียบทุกแนวเลยนะครับเก็บเม็ดไฟเก็บตามดอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ ตัวกดงานนะครับซึ่งจะมีงานพับที่เราพับไปแล้วนะครับเชื่อมใส่กับเพลานะครับ นะเราก็จะเอามาเชื่อมใส่แต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเลยนะครับเพื่อ ให้มันทำงานง่ายที่สุดนะครับเราจะประกอบชั้นนี้ให้เสร็จเลยนะครับ ทำชั้นให้เสร็จแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ มันก็จะได้ง่ายต่อการ เอาไปประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาประกอบให้มันเป็นชั้นร่วมกันนะครับ ใส่บุชอะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ โอ้โหพร้อมแล้วนะครับนี่ใส่ เพจสไลด์ใส่ ตัวค้ำยันให้เรียบร้อยนะครับ นี่ใส่ตัว support ยางเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมชุดลากใส่นะครับ เป็นแผ่นเพจชุดลากนะครับใส่ handle เตรียมตัวที่จะเก็บงานอีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปทำสีนะครับนี่ครับจะมีพนักงานเก็บงาน ดูแลความเรียบร้อยก่อนไปก่อนไปลงพ่นสีนะครับนี่ สวยงามทีเดียวเจียเรียบเลยนะครับนี่ งานมีคุณภาพมากครับนะทุกขั้นตอนนี้เราใส่ใจ ในการทำทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยงานออกมาดีแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เจียไปเรื่อยๆเจียไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนมีตำหนิเจียให้หมดครับ สวยงามทีเดียวครับแหมพนักงานเจียเรานี้ ไม่ให้ผ่านเลยนะครับ ตรงไหนที่มันมีเม็ดไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปทำสีนะครับ สีที่เราทำเป็น powder coat นะครับ สีอบนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินสวยงามทีเดียว ก็จะมีแต้มสีเหลืองสีขาว สีแดงก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ จุดระวังกับสีเหลืองครับ สีขาวปลอดภัยก็จับได้ครับ รวมไปถึงกับติดยาง support นะครับยึดด้วยเกลียวปล่อยนะครับ เพราะชิ้นงานของลูกค้าก็จะวางเข้าไปในบล็อกดำๆนี้นะครับ <coughs> แหมพูดมากคอแหบคอแห้งกันเลยนะครับ นี่สวยงามไหมล่ะครับนี่หลังจากนั้นก็ปิดด้วยผ้าใบนะครับ เพื่อที่จะกันฝุ่นกันฝนอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งลูกค้าแล้วครับ งานตัวนี้นี่สั่งมานี่ผมทำไปหลายร้อยตัวแล้วนะครับแหมโอเคนะครับ สวัสดีครับ